สวัสดีทุกคนวันนี้เฮ้ย อยากรู้ก็ต้องได้รู้ อันนี้คือ นมสด brown sugar นะ แต่ยี่ห้ออะไรใครรู้จักยี่ห้อนี้นะ แต่ยิ้มว่าคือนำเข้าใบชาจากต่างประเทศแน่นอน แก้วนี้ทุกคนเท่าไหร่ เท่าไหร่เฮียโซ
100ทอนบาทหนึ่งไอ้100ทอน5 บาท
95 บาทนะ แต่ว่ามันข้างบนเนี่ยเป็นชีส เดี๋ยวมาชิมด้วยกัน ว่ารสชาติเป็นไง อันนี้แบบ ขอแบบชิมแบบความรู้สึกของตัวเองเลยนะ อย่ามาดราม่านะ ไข่มุก ไข่มุกนะ หวานร้อน กลิ่น brown sugar แบบชัดเจน ขึ้นมาเป็นชั้นที่นมมันอันนี้คือนมสด ก็คือนมสดเลยอะทุกคน ต่อไปจริงๆอะซื้อเมนูนี้เพราะว่าต้องการอยากจะชิมชีส เพราะว่ายิ้มกำลังจะ ทำเมนูใหม่ให้กับลูกค้าที่ร้านนะ เป็นเมนูชีสต่างๆ ในเมนูเครื่องดื่มนะ เดี๋ยวขอชิมชีส เราต้องเลีย ถ้าเราจะกินชีส ชีสมันจะออกเค็มๆ เดี๋ยวขอแบบ เต็มๆ
ทำไมไม่เกี่ยวไอ้นี่
ชีสมีความเค็มนะ เดี๋ยวยิ้มจะ test ชีสนะว่า ชีสอะไรตัวไหนที่อร่อยที่สุดแล้ว เดี๋ยวมาพบกันกับเมนูชาชีสของก๋วยเตี๋ยวในบ้านเฮียสุนะทุกคนช่วงนี้เป็นช่วง test ชีสนะ ถ้าเห็นยิ้มอ้วนอ่ะ ไม่ต้องสงสัยยิ้มไม่ได้กินเก่งหรืออะไรนะ ยิ้มทำงานนะทุกคน ไหน ถ้าดูดผสมกันมันก็จะ เค็ม แล้วก็มีกลิ่นนม แล้วก็หวานจาก brown sugar ประมาณนี้ เดี๋ยวให้เฮียชิมเอาเฮีย
ไหนดูสิ
ให้เฮียต้องดูดขึ้นดูดขึ้นเหมือนกาแฟเราดูดขึ้นจนสุดหลอดอะ ข้าง ชีสอะชีสดูดชีสยัง
กูได้ลูกอมอะไรไม่รู้อ่ะ
ดูดชีสเฮียดึงอีกรอบนึงดึงจนสุดเลยอะจนสุดหลอดอะเฮียถึงจะรู้รสชาติ
ไม่ได้ปูขับรถ
ของชีส ดึงหลอดขึ้นมา ไม่ ดูดแล้วก็บูดขึ้นมาอย่างเงี้ยอ๋อจอดแล้วเดี๋ยวให้เฮียชิม ให้เฮียต้อง test ด้วยแล้วเดี๋ยวเฮียจำรสชาติให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะพาเฮีย test ของที่ร้านด้วย
อร่อยเค็ม
ชีสมันจะเค็มๆเนาะแต่ถ้าเป็นชาของ กาแฟอเมซอนอะชีสก็จะเค็มน้อยกว่านี้นะ แต่อันนี้จะเค็มกว่า แต่ถามว่าอร่อยไหมโดยรวมก็อร่อยใช้ได้นะคะ ทุกคน
ไม่หวานไปพอดี
แต่ติดอย่างเดียวทุกคน ติดอย่างเดียว
แพง
<laughs> 95 บาทแก้วนี้ โอเค